สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประจำวันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 นะครับ ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแรกนะครับในปีใหม่นี้นะครับ เราก็พบกัน ยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 บทบาทหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ หน่วยนี้ก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นบทบาทของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจนะครับ เรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาล ส่วนในเรื่องที่ 3 นั้นก็จะเป็นนโยบายและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ วันนี้ เราก็ต้องไปชมคลิปวิดีโอก่อนนะครับ นักเรียนครับ พร้อมกันไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
หัวข้อที่ 2 บทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาล บทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาล มีเป้าหมายเพื่อต้องการให้ประชาชนได้รับสวัสดิการที่มากที่สุด โดยคำนึงถึงส่วนรวมของประเทศ เช่น การกระจายรายได้ การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยรัฐบาลมีบทบาทที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. การผลิตสินค้าและบริการที่เอกชนไม่ดำเนินการ 2. การผลิตสินค้าสาธารณะและกึ่งสาธารณะ 3. การผลิตสินค้าที่เป็นคุณประโยชน์ 4. บทบาทในการเก็บภาษีเพื่อพัฒนาในด้านต่างๆ 5. บทบาทการแทรกแซงราคาและควบคุมราคาเพื่อการแจกจ่ายและการจัดสรรในทางเศรษฐกิจ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องที่พวกเราจะมาร่ำเรียนกันในวันนี้ และณตอนนี้หากนักเรียนทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเจาะลึกในแต่ละด้านกันเลยดีกว่า บทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในด้านที่ 1 การผลิตสินค้าและบริการสาธารณะที่เอกชนไม่ดำเนินการ สินค้าและบริการสาธารณะที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง เช่น กิจกรรมไฟฟ้า ประปา โทรศัพท์ ถนน เหมาะสำหรับผู้ผลิตเพียงรายเดียวมากกว่าผู้ผลิตหลายราย ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดำเนินกิจการเสียเอง เพราะยิ่งมีผู้ใช้มากเท่าไหร่ การลงทุนเฉลี่ยต่อหน่วยนั้นจะลดลงตามลำดับ ถ้าหากให้ภาคเอกชนนั้นลงทุนก็อาจจะไม่มีผู้ใดอยากจะเข้ามาลงทุน เพราะต้องใช้เงินลงทุนสูงมากในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองครับ ด้านที่ 2 การผลิตสินค้าสาธารณะและกึ่งสาธารณะ สินค้าสาธารณะเป็นสินค้าที่ไม่สามารถกีดกันผู้บริโภคได้ เมื่อมีผู้บริโภคจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภครายอื่น เช่น รายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ การเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลนั่นเอง เดี๋ยวจะยกตัวอย่างของการเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลนะครับ การเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลนั้นจะจัดเก็บจากบ้านเรือนที่จ่ายค่าเก็บขยะ แต่ก็มีบางครัวเรือนนั้นที่ไม่ยอมจ่ายและแอบทิ้งขยะ เนื่องจากลักษณะการบริโภคที่ไม่ขัดแย้งและไม่สามารถกีดกันผู้อื่นได้ หากให้เอกชนเข้ามาจัดเก็บอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ รัฐบาลนั้นจึงต้องเข้ามาดำเนินการกิจกรรมเสียเอง มาถึงตอนนี้แล้วหลายๆ คนนั้นอาจจะเข้าใจอะไรหลายๆ อย่างแล้วครับ ในเรื่องของสินค้าสาธารณะและกึ่งสาธารณะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั้น เราไปดูบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในหัวข้อที่ 3 กันเลยดีกว่า หัวข้อที่ 3 การผลิตสินค้าที่เป็นคุณประโยชน์ สินค้าที่เป็นคุณประโยชน์ที่รัฐบาลนั้นเข้ามาแทรกแซงโดยตรงนั้นก็คือ โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล การที่รัฐบาลนั้นเข้ามาดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ส่วนทางด้านสาธารณสุขนั้นก็จัดให้มีสถานพยาบาล เพื่อให้ประชาชนได้รับการรักษาพยาบาลในกรณีที่เจ็บป่วย โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้ต่ำดีมากๆเลยครับ ในการเข้ามาจัดการทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในหัวข้อนี้ และแล้วก็มาถึงหัวข้อสำคัญที่หลายๆ คนนั้นสนใจ บทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในหัวข้อที่ 4 บทบาทในการเก็บภาษีเพื่อพัฒนาในด้านต่างๆ โดยทั่วไปแล้วรัฐบาลของประเทศต่างๆ มีบทบาทในการจัดเก็บภาษีเพื่อหารายได้เข้ามาใช้จ่ายในการบริหารประเทศ และดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆ ในสังคม เช่น การส่งเสริมการศึกษา การรักษาพยาบาล การรักษาสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการเก็บภาษีเพื่อดำเนินกิจกรรมนโยบายทางเศรษฐกิจบางประการด้วย เช่น การแก้ปัญหาการว่างงาน แก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อและเงินฝืด การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ส่วนในเรื่องของการจัดเก็บภาษีนั้น รัฐบาลมีการจัดเก็บภาษีจากหลายประเภทด้วยกันครับ ทั้งภาษีโดยตรงที่จัดเก็บจากผู้ที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษี โดยที่ไม่สามารถผลักภาระภาษีให้กับผู้อื่นได้ เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล นอกจากภาษีทางตรงแล้วยังมีภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อม ซึ่งผู้เสียภาษีนั้นสามารถผลักภาระภาษีให้กับผู้อื่นต่อได้ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิต ภาษีการค้า ภาษีแสตมป์ ภาษีส่งออกและภาษีนำเข้า บทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในด้านที่ 5 บทบาทการแทรกแซงราคาและควบคุมราคาเพื่อการแจกจ่ายและการจัดสรรในทางเศรษฐกิจ เนื่องด้วยสินค้าบางชนิดราคาไม่ค่อยมีเสถียรภาพ เพราะเมื่อปริมาณการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ราคามีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ผู้ผลิตจึงอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบ เช่น การผลิตข้าว พืชพันธุ์ทางการเกษตร เมื่อผู้ผลิตออกมามากจนเกินความต้องการนั้น มักจะมีราคาที่ตกต่ำลงทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน และด้วยสาเหตุนี้รัฐบาลจึงต้องเข้ามาพยุงราคาและประกันราคาเกษตร เพื่อไม่ให้ราคาสินค้านั้นมันตกต่ำจนเกินไป เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ ในบางกรณีสินค้าที่มีความจำเป็นในการครองชีพ มีราคาสูงขึ้นตลอดเวลาทำให้ผู้บริโภคนั้นได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน จากการบริโภคสินค้าในราคาที่แพง เช่น น้ำตาล นม น้ำมันประกอบอาหาร หรือสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ณ ตรงนี้รัฐบาลก็จะเข้ามาควบคุมราคาไม่ให้ราคาสูงจนเกินไป รวมทั้งการจัดสรรให้แก่ผู้บริโภค เพื่อไม่ให้ได้รับความเดือดร้อนจากสินค้าที่มีราคาแพง หรือรัฐบาลนั้นเข้าไปแทรกแซงราคาในสินค้าอื่นๆด้วย เช่น ค่าโดยสารรถประจำทาง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า เพื่อให้ประชาชนได้บริโภคสินค้าในราคาที่เป็นธรรม และทั้งหมดนี้ก็คือบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาล นอกจากนี้รัฐบาลยังมีบทบาทอื่นๆในระบบเศรษฐกิจ เช่น การควบคุมและดูแลเอกชนให้ได้รับสัมปทานในการผลิตสินค้าบางประเภท เช่น รถไฟฟ้า ทางด่วนพิเศษ โทรศัพท์ โดยที่รัฐบาลนั้นเข้าไปควบคุมและดูแลอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หรือการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐ เช่น กฎหมายควบคุมราคา กฎหมายควบคุมคุณภาพสินค้า กฎหมายควบคุมเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน บทบาทหน้าที่ของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับก็บอกว่าบทบาทและกิจกรรมทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเช่นการผลิตสินค้า การบริการสาธารณะที่เอกชนไม่ได้ดำเนินการ นะครับแล้วก็เช่นการไฟฟ้าถนนโรงเรียนการจัดเก็บภาษีเพื่อพัฒนาประเทศ นะครับ บทบาทการแทรกแซงราคาและการควบคุมราคา เพื่อการแจกจ่ายและการจัดสรร ในทางเศรษฐกิจ แล้วก็บทบาทอื่นๆของรัฐบาลนะครับเอกชนไม่สามารถดำเนินการได้ครับนักเรียนเพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะต้องใช้ทุนสูงมากนะครับในการที่จะ สร้างหรือพัฒนาหรือบริหารจัดการอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลก็ต้องเข้ามาควบคุมดูแลนะครับในหลายๆเรื่อง นะเพราะว่าเอกชนก็จะทำได้เป็นบางเรื่องหรือว่า เอกชนทำแล้วรัฐบาลก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยให้เอกชนทำเองนะเพียงฝ่ายเดียวนะรัฐบาลต้องคอยควบคุมดูแลตรวจสอบอะไรต่างๆ เพื่อว่าไม่ให้เอกชนนั้นเอาเปรียบประชาชนนะครับ ก็รายละเอียดเนื้อหาต่างๆ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในชั่วโมงนี้ก็ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ